นี่แหละครับผมแม่ลูกคมนี่นะครับนะ นำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับ พิจารณา วันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เป็นหัวแม่ลูกลูกผู้สายเนื้อนะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ นิยมชมชอบเพื่อว่าเลี้ยงหัวสายเนื้อเนาะครับเนาะแม่ลูกคมนี่เปิดไว้เบาๆ เปิดไว้บ่หลายเนาะครับเนาะสายเนื้อแม่นี่ สามหมื่นเก้าพันครับ มาก่อนได้ก่อนคือเก่าครับ สามหมื่นเก้าพันในราคานี่ก็พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ถือบ่พอนะครับเนาะแถมส่งให้ฟรีอีกต่างหาก ถือให้แพงก็เบิ่งเอาเลยครับตามนี้เลยเนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นก็ตามสไตล์งัวเนื้อนะครับผม จะเป็นงัว แม่พันธุ์ผสมมาอยู่แล้วครับเนาะแม่เพิ่นออกสีไหมครับ อยากได้งัวเล่สีไหม เข้าไปไว้ในคอกได้การนะครับเด้อแม่ลูกคมนี่ แต่แม่เพิ่นสีไหมเลยเนาะครับเนาะ ครับเบื้องด้านข้างเบื้องแผ่นหลังลูกเพิ่นครับ เงาตามสไตล์งัวเล่เนาะครับเนาะ งัวเล่แม่ลูกคมนี่ เบิดเท่านั้นครับทั้งราคาถูก นะครับหางเพิ่น จมูกเพิ่นก็ออกสีชมพูเนาะครับเนาะจมูกเพิ่นก็ได้ นั่นนะครับเห็นมาชัดไปไหนเนาะครับเนาะ เอาละครับเปลี่ยนมุมใหม่ครับบาน นั่นแหละครับผม ในด้านขาทกขาถอนรับประกันให้ด้วยครับตัวแม่เพิ่น พุ่นนะครับ ตัวแม่เพิ่นนี่ครับเป็นงัว ผสมมาแล้วนะครับเนาะ กลายพันธุ์ขึ้นมาจาก งัวเล่เลือดลอยแล้วครับผม แต่ว่าตัวแม่เพิ่นนี่สิเป็นมันเล่เนาะครับเนาะ ออกสีไหมนะครับผม เล่ไหมแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมัก อยากได้ไปเลี้ยงอยากได้เขาคอกแล้วครับเด้อ นี่แหละครับแม่ลูกคมนี่ได้การครับนี่ มันเล่เล่มันครับผมตัวแม่เพิ่น ความสูงของแม่เพิ่นแต่แต่ร้อยสี่สิบเด้อครับเด้อ ใหญ่ยาวสูงดีอยู่นะครับตัวแม่เพิ่น ความใหญ่ความยาวความสูงก็พุ่นนะครับแต่แต่ร้อยสี่สิบเฮ้อร้อยสี่สิบพุ่นนะครับ เล่สีไหมแนวนี่ก็ เอฟ ซี หลายๆคน ก็คือสิขึ้นมักอยู่นะครับเนาะนิยมสายเนื้อ อยากได้สายเนื้อเข้าไปคือว่า ทั้งสายเนื้อพร้อมทั้งเอสีไหมพร้อมนะครับเนาะนี่แหละครับแม่นี่นะครับเด้อ ได้การ เรื่องคอเรื่องทองเพิ่นก็มีให้เห็นตามนี้แหละครับผม ที่เพิ่นกลายพันธุ์ขึ้นมาเป็นมันเล่เนาะครับเนาะ เรื่องคอเพิ่นก็สิได้มันนะครับ กลายพันธุ์ขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นลูกผสมแล้วครับ ก็สิอยู่เลือดระหว่างห้าสิบห้าสิบนะครับนี่ มันสามสิบเจ็ดสิบไปสั่นนะครับ ลูกเพิ่นตัวผู้นะครับเด้อ คุ้มถึกปฏิเสธบ่ได้แล้วครับนี่ ถึกบ่พอนะครับเนาะแถมฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีอีก แฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็ด่วนนะครับเด้อ ในราคาที่เปิดไว้ส่งให้ฟรีนะครับเด้อ สามหมื่นเก้าพัน นะครับเนาะ ฟรีเป็นฟรีเลยครับผมส่งให้ฟรี นี่ครับคมนี่นะครับผม ในด้านรับประกันก็ขาทกรับประกันให้นะครับเด้อ ลูกเพิ่นได้สองเดือนครับนี่ พุ่นนะครับปิ้นดากมาแล้ว แต่ลูกเพิ่นก็เหลือกินเหลือใส่นะครับสามหมื่นเก้านี่ เลี้ยงตัวลูกเพิ่นก็ได้การแล้วนะครับทุนคืน ขึ้นมาจากได้โทรด่วนนะครับเด้อ ในราคา สามหมื่นเก้าพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ภาคอื่นๆก็ส่งนะครับเด้อรวมพลังหารสองนะครับเนาะภาคอื่นๆก็ได้ โอ้นะครับ โอ้ย นี่นะครับแม่ลูกชุดนี้นะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากอยากได้ ทั้งสองคมไปก็ได้นะครับเด้อ ส่งให้ฟรีทั้งสองคมครับผมเหมาไปเบิดก็ส่งให้ฟรีคือเก่า แถมลดให้พิเศษพร้อมนะครับเนาะ ลดให้ได้ส่งฟรีอีกต่างหาก นี่ครับแม่ลูกชุดนี้นะครับเด้อ กลับไปเบิ้งแม่คมเล่อีกทีหนึ่งบาทครับ นี่ครับแม่คมเลย สามหมื่นเก้าพันส่งฟรีนะครับเนาะ เหมาไปทั้งสองคมลดให้พิเศษครับผม บึ้นบึ้นให้พิเศษเลยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ